เช็คลิสต์รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่จะหมุนล้อเข้างาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมยานยนต์ครั้งใหญ่ปลายปีนี้ สำหรับมหกรรมยานยนต์ครั้งใหญ่ปลายปี สองพันยี่สิบห้า อย่างงาน Motor Expo นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ แบรนด์ได้เริ่มปล่อยแผนที่หรือแผนผังของงานออกมาแล้ว ว่าบูธของยานยนต์แบรนด์ไหนอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง ซึ่งเท่าที่เราสังเกตนะครับ ในปีนี้ก็มีแบรนด์ยานยนต์หน้าใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็น ดี เอฟ เอส เค ที่มาพร้อมกับบูธจักรยานยนต์ไฟฟ้า Tromop แบรนด์ปิกอัพไฟฟ้าสัญชาติไทยอย่าง Next Point ก็กลับเข้ามาในงานอีกครั้ง หรือจะเป็นแบรนด์ Farizon ที่มีการนำเข้ามาโดย King Gen แบรนด์ Maxus ที่อาจจะมีการมาของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่แยกกับทาง mg โดยคาดว่าปลายปีนี้นะครับ ตลาดยานยนต์ในประเทศไทยค่อนข้างจะดุเดือดเป็นอย่างหนักแน่นอน ส่วนในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆที่จะหมุนล้อเข้ามาในงานนี้จะมีรุ่นไหนบ้างนั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ขอเริ่มที่ฝั่งของฉางอานดีพอและอวตารกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งปีนี้ในประเทศจีน มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ มากมาย หลังจากที่ฉางอานแยกตัวออกจากบริษัทแม่ รวมถึงในประเทศไทยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็น Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด รุ่น Minor Change หรือจะเป็น Avatr หนึ่ง หนึ่ง Royal Edition โดยในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ ก็มีข่าวแง้มออกมานานแล้วว่า จะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จาก Avatr นั่นก็คือ Avatr ศูนย์เจ็ด ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่หลาย ๆ คนรอคอย เนื่องจากราคาเข้าถึงได้ง่ายกว่า Avatr หนึ่ง หนึ่ง และมาพร้อมออปชันที่ครบครันนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยที่จะนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบหก หรือปี สองพันยี่สิบห้า เพราะโมเดลปี สองพันยี่สิบหก นะครับก็มีการปรับปรุงพอสมควร และ Avatr ศูนย์เจ็ด นะครับยังเป็นการรวมเอานวัตกรรมจากพันธมิตรในกลยุทธ์ ซี เอช เอ็น หรือว่าฉางอันออโตโมบิลหัวเว่ยและ ซี เอ ที แอล ไม่ว่าจะเป็นคุนหลุน Smart Range Extender ไทชิง Intelligent Control Chassis คุนหลุน เอ ดี เอส สามจุดศูนย์ Harmony โอ เอส Smart Cockpit เฉินซิง โฟร์ ซี Supercharging และเฉินซิง Super Hybrid โดยรุ่นไฟฟ้าล้วนนะครับ จะมากับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า สามร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขนาด แปดสิบสองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน หกจุดสาม วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัปเกรดช่วงล่างนะครับ โดยมีการหล่อด้วยอลูมิเนียม เพิ่มความแข็งถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ด้านหลังเป็นแบบ Multi Link ส่วนรุ่น อี อาร์ อี วี นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ปั่นไฟให้กับมอเตอร์ไฟฟ้า ขับเคลื่อนล้อหลัง พละกำลัง สามร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ ขนาดความจุ สามสิบเก้าจุดศูนย์ห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะการวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนครับที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี ส่วนการวิ่งด้วยไฟฟ้าและน้ำมันเต็มถังนะครับ เคลมไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย ได้ใน หกจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในเรื่องของงานออกแบบดีไซน์นะครับ ก็ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร ยังคงเป็นคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นตามแบบฉบับของ Avatr ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟ แอล อี ดี และไฟ ดี อาร์ แอล ที่ออกแบบลักษณะเป็นไฟซ้อนกัน สอง ชั้น ทรงเดียวกับ Avatr วัน ทู ซึ่งในส่วนของชุดดีไซน์ไฟหน้านะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยสำหรับ Avatr ในแต่ละรุ่น ช่องรับอากาศแบบ Active ที่ด้านล่างของกันชน และการปรับโครงสร้างมิติของกระโปรงหน้ารถ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็ยังคงให้ความสปอร์ต แต่มีการปรับมิติตัวถังในส่วนท้ายนะครับ ให้ดูมีความอเนกประสงค์มากกว่าตัว Avatr วัน วัน และมือเปิดประตูนะครับ ก็ยังเป็นแบบ Pop Up รวมถึงในส่วนของไฟท้ายนะครับ จะเป็นชุดไฟ แอล อี ดี ลักษณะคล้ายกับ Avatr วัน ทู ซึ่งหากมองภาพรวมนะครับ ก็จะเป็น suv Crossover ที่มีความสปอร์ตน้อยกว่า แล้วก็มีความอเนกประสงค์มากกว่า Avatr วัน วัน นะครับ โดยมิติตัวถังนะครับ จะมีขนาดความยาว สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร จับคู่กับล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ส่วนดีไซน์งานออกแบบภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเน้นไปที่ความล้ำสมัยคล้ายกับยานอวกาศ โดยลักษณะของเบาะที่นั่งนะครับ ก็มีความคล้ายกับ Avatr ศูนย์หนึ่งสอง Edition ที่คิมโจนส์ได้ทำการช่วยออกแบบ ซึ่ง Mazda ซี เอ็กซ์ ซิก อี ที่เป็น suv นะครับ ก็ใช้เบาะดีไซน์นี้เช่นเดียวกัน ติดตั้งหน้าจอดิสเพลย์ panoramic ที่พาดยาวตั้งแต่ฝั่งคนขับไปถึงผู้โดยสารตอนหน้า โดยสามารถปรับ widget ต่างๆ ได้ พร้อมจอกลางแบบลอยตัว และประดับด้วยไฟ Ambient Light ส่วนฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านท้ายตัดหัวตัด ส่วนคอนโซลกลางนะครับ ก็ออกแบบในลักษณะที่เรียบหรู ติดตั้ง Wireless Charger ที่วางแก้วน้ำ ช่องเก็บของและช่องแอร์ด้านหลัง ฝั่งของ Mercedes-Benz นะครับ ก็มีข่าวมานานแล้วนะครับว่าจะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง Mercedes-Benz ซี แอล เอ เทคโนโลยี อี คิว หรือเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าของ Mercedes-Benz โดยการออกแบบภายนอกนะครับ ก็จะเป็นคาแรคเตอร์ของ Mercedes-Benz ซี แอล เอ รูปแบบใหม่ไม่ว่าจะเป็นลักษณะไฟ แอล อี ดี ทรงดาวสามแฉกทั้งไฟหน้าและไฟท้าย กระจังหน้าทรงจมูกฉลาม ประดับ Multiple Beam แอล อี ดี ทรงดาวสามแฉก ติดตั้งล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว ส่วนดีไซน์ภายในนะครับ ก็จะเน้นความหรูหรา ที่มาพร้อมกับจอดิจิตอล เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Super Screen และระบบปฏิบัติการ เอ็ม บี โอ เอส ส่วนขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็จะมีรุ่น ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ Plus with อี คิว Technology โดยมากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ แปดสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สถาปัตยกรรมแรงดันไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์ ขับเคลื่อนล้อหลัง เคลมอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ที่ หกจุดเจ็ด วินาทีนะครับ ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับระยะทางการวิ่งที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี หรือจะเป็นรุ่น ซี แอล เอ สามห้าศูนย์ โฟร์เมติก with อี คิว Technology นะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ พละกำลัง สามร้อยห้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ จับคู่กับแบตเตอรี่ แปดสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สถาปัตยกรรมแรงดันไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์ อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย อยู่ที่ สี่จุดเก้า วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมระยะทางไว้ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งการชาร์จเร็วนะครับ ทาง Mercedes-Benz ซี แอล เอ อี วี รองรับการชาร์จ ดี ซี ได้ถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ และ เอ ซี นะครับ รองรับที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สำหรับมิติตัวถังนะครับ ก็จะมีขนาดความยาว สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ซี ดี ซึ่งถ้าหากใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ของ Mercedes-Benz Thailand มาฝั่งที่บูธของวูหลิงกันบ้างนะครับ โดยปลายปีนี้ก็ยังมากับบูธเล็กๆ แต่คิดว่าน่าจะมีทีเด็ด แล้วก็มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ เนื่องจากบริษัทแม่เข้ามาจับมือกับทาง อี วี Primus แล้ว และก็มีการเปรยมานานนะครับ ว่าจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ นั่นก็คือ Wuling Cloud อี วี ซึ่งถึงแม้ Wuling Cloud อี วี จะมีการผลิตและเปิดตัวในประเทศจีนมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจเช่นเดียวกัน โดยไฮไลท์เด่นๆของ Wuling Cloud อี วี นะครับ สำหรับดีไซน์ภายนอก ภาพรวมนะครับก็จะดูมีความลักษณะโค้งมนคล้ายก้อนเมฆ โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว สี่พันเก้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ในส่วนของดีไซน์ภายในของ Wuling Cloud อี วี นะครับ จะให้ความรู้สึกที่อบอุ่นเบาสบายคล้ายปุยเมฆ ตามชื่อรุ่น Cloud อี วี เลยนะครับ ติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว พร้อมจอกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ทำงานกับระบบปฏิบัติการ Link โอ เอส สองจุดศูนย์ โดยจะมีระบบจดจำเสียงและตอบโต้ด้วยเสียง รวมถึงระบบควบคุมระยะไกลผ่านแอปพลิเคชัน อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือการออกแบบเบาะนั่งที่ออกแบบตามคอนเซปต์ Cloud Sofa และออกแบบเบาะหลังให้ปรับมุมได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ให้มีความรู้สึกคล้ายกับ Cloud Bed และติดตั้งช่องเก็บของไว้ที่ สิบแปด ช่องรอบห้องโดยสาร พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสอง ลิตร และหากพับเบาะหลังนะครับจะสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ลิตร รวมถึงติดตั้งไฟ ambient นะครับถึง สองร้อยห้าสิบหก สี ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และประตูท้ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะนะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ที่ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบจุดหก กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จ เอ ซี นะครับ ที่ เจ็ด ชั่วโมงบวกลบนะครับ จาก ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และรองรับ ดี ซี Fast Charge นะครับ จาก สามสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สามสิบ นาทีบวกลบ ติดตั้งดิสเบรกหน้าหลัง ในส่วนของ Toyota นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งบูธที่มีกระแสค่อนข้างมาก และอาจจะถึงมากที่สุดในงานนี้นะครับ เนื่องจากมีการเปิดตัวรถยนต์กระบะรุ่นใหม่ อย่าง Toyota Hilux Travo ซึ่งมีหลายขุมพลังนะครับ รวมถึงมีขุมพลังไฟฟ้าล้วนด้วย โดยอาจจะใช้ชื่อรุ่นว่า Toyota Hilux Travo อี วี ซึ่งพัฒนาจากตัวถังแชสซีของ Toyota Hilux Revo เดิม แต่ทำการอัปเกรดหลาย ๆ จุด และในส่วนของขุมพลังไฟฟ้าล้วนนะครับ อาจจะยกขุมพลังของ Toyota Revo บี อี วี Concept โดยเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวขับเคลื่อนล้อหลัง พร้อมติดตั้งแบตเตอรี่ขนาดความจุ ห้าสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไปที่ สามร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ แต่อาจจะมีการพัฒนาที่ดีกว่านั้นนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีแง้มว่าจะผลิตในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันและ Toyota นะครับ อาจจะนำอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษนั่นก็คือ รถยนต์คอนเซปต์อย่าง Toyota Corolla Generation ล่าสุด มาโชว์ตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับก็จะเป็นบูธของ Leap Motor ซึ่งสำหรับใครที่ดู Leap Motor บี สิบ ที่เพิ่งเปิดตัวอยู่นะครับ ก็น่าจะไปสัมผัสได้ในงานนี้ รวมถึงอาจจะมีการนำรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นอย่าง Leap Motor บี ศูนย์ ห้า หรือว่า Leap Motor Lafa ห้า มาโชว์ตัวในงานนี้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับบูธของ byd และ Denza ปลายปีนี้ค่อนข้างจะเดายากมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าจะมีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่รวมถึง Plug-in Hybrid ที่เป็นรถยนต์ Pick Up ก็มีข่าวออกมาว่าได้ทำการพับโครงการไปก่อนหน้า ซึ่งสำหรับแบรนด์ Denza นะครับ ก็คิดว่าน่าจะยังมีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆนำมาโชว์ตัวเช่นเคย แต่ฝั่งของ byd นะครับ อาจจะมีซีดานไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง byd Seal ปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ก็ byd Seal หก อี วี นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็เปิดตัวในมาเลเซียแล้ว หรือในประเทศจีนนะครับ นั่นก็คือ byd Qin L อี วี ซึ่งซีดานไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ ก็เพิ่งเปิดตัวในประเทศมาเลเซียได้ไม่นานมานี้เอง ซึ่ง byd Seal หก อี วี ในรุ่นเริ่มต้นมากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบหกจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จ ดี ซี สูงสุดที่ แปดสิบสี่ กิโลวัตต์ ส่วนรุ่นท็อปนะครับ มากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังสูงสุด สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ เบลดแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบ สิบหกจุดหกสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร รองรับ ดี ซี Fast Charge อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม กิโลวัตต์ ส่วนช่วงล่างนะครับก็จะให้ช่วงล่าง Daisa C ของ byd มา รวมถึงสเปคจีนนะครับก็มีระบบ God Eye หรือ D-Pilot หนึ่งร้อย มาให้ด้วย ส่วนบูธถัดมาของ mg นะครับก็อาจจะถึงคราวที่รถยนต์ซีดานไฟฟ้าอย่าง mg ไอ เอ็ม ไฟว์ หรือ ไอ เอ็ม แอล ซิกซ์ ได้เลิกเปิดตัวกันสักทีนะครับ เนื่องจากเกริ่นกันมานานเหลือเกิน แล้วก็ทาง mg นะครับ เหมือนจะยังไม่มีซีดานไฟฟ้าล้วน กับรูปลักษณ์ที่ลงตัวกว่าเดิมนะครับ ถึงแม้จะมีคาแรคเตอร์เดียวกับ mg ไอ เอ็ม ซิกซ์ หรือว่า ไอ เอ็ม แอล เอส ซิกซ์ ที่เป็น suv ไฟฟ้าจากที่เดียวกัน และแทบจะยกเทคโนโลยีต่างๆ จาก mg ไอ เอ็ม ซิกซ์ มาลงในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้เลย ในส่วนของไฮไลท์เด่นๆสำหรับ mg ไอ เอ็ม ไฟว์ นะครับ นั่นก็คือระบบช่วยขับกึ่งอัตโนมัติที่ทำงานกับเซ็นเซอร์และอุปกรณ์ตรวจจับต่างๆ ร่วมกับชิป NVIDIA Orin สำหรับการประมวลผลขั้นสูง และฟังก์ชัน One Touch Park เช่นเดียวกับ mg ไอ เอ็ม ซิกซ์ อีกทั้งยังมีระบบบังคับเลี้ยวล้อหลังทำให้เลี้ยวในองศาที่แคบขึ้น แม้มิติตัวถังจะมีความยาวเกือบ ห้า เมตร ใกล้เคียงกับ Mercedes-Benz อี คิว อี และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ไฟว์ โดยมากับความยาว สี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่ง detail ตัวรถภายนอกนะครับ ก็ให้อุปกรณ์ต่างๆมาแบบพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้า แอล อี ดี ที่มีดีไซน์เฉียบคม กระจังหน้าแบบ Adaptive เพื่อลดแรงต้านอากาศ และการประหยัดพลังงาน ประตูแบบไร้กรอบคล้ายรถยนต์สไตล์คูเป้นอกจากนี้ยังมีระบบเปิดปิดประตูด้วยไฟฟ้า ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว พร้อมเบรกคาลิเปอร์จาก Continental สี่ Pot ส่วนดีไซน์ภายในนะครับก็มีความพรีเมียมล้ำสมัย โดยมากับหน้าจอ Ultra Wide ขนาด ยี่สิบหกจุดสาม นิ้ว รวมถึงจอกลางที่เป็นจอ control แนวตั้งนะครับขนาด สิบจุดห้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งถัดลงมานะครับก็จะเป็น Wireless Charger และที่วางแก้วน้ำพร้อมช่องเก็บของที่อยู่ในส่วนของคอนโซลกลาง และระบบต่างๆภายในห้องโดยสารนะครับทำงานร่วมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า นอกจากนี้นะครับยังมีการติดตั้งตู้ร้อนและตู้เย็นพร้อมที่ห้อยถุงแกงถึง สี่ จุด ในส่วนของท้ายรถช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ อีก สอง จุด ยู เอส บี Type C ด้านหน้า สอง ช่อง ด้านหลัง หนึ่ง ช่อง จ่ายไฟได้สูงสุด หกสิบ วัตต์ ในส่วนของคนขับนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สาม ก้านทรง D-shape ส่วนขุมพลังและสมรรถนะรุ่นเริ่มต้นนะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน สี่จุดหก วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ โดยมากับแพลตฟอร์มแรงดันไฟฟ้า สี่ร้อย โวลต์ ไอ จี บี ที รองรับการชาร์จ ดี ซี นะครับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลวัตต์ ชาร์จจาก สามสิ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบ นาที รองรับระบบ วี ทู แอล หรือจ่ายไฟออกสู่ภายนอกนะครับที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ ส่วนรุ่น Platinum และ Performance นะครับ รองรับการชาร์จเร็วแรงดันไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์แล้ว โดยรุ่น Platinum หรือว่ารุ่นรองท็อปนะครับ จะมากับมอเตอร์พละกำลัง สี่ร้อยแปด แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลัง แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะอยู่ที่ สี่จุดเก้า วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เคลมระยะทางไว้ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และรุ่น Performance นะครับ มากับมอเตอร์คู่โดยมอเตอร์หน้านะครับให้พละกำลัง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า และมอเตอร์หลังให้พละกำลัง สี่ร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด แปดร้อยสอง นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ใน สามจุดสอง วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางไว้ที่ หกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี รองรับการชาร์จเร็วนะครับที่ สิบห้า นาที ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ Double Wishbone และด้านหลังเป็นแบบ Multi Link พร้อมโช้คถุงลมและ Adaptive Damping Control นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบ เอ ดี เอ เอส และฟีเจอร์ช่วยเหลือการขับขี่ครบครัน ถัดมาที่บูธของนิสสันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีการนำรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่มาโชว์ตัว อย่าง Nissan Leaf Third Generation และการเข้าสู่ Generation ที่ สาม นะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนมากมาย ตั้งแต่โครงสร้างแพลตฟอร์ม ซี เอ็ม เอฟ อี วี ของ Nissan และมีการปรับขนาดของตัวถังให้กลายเป็น suv Crossover จากยุคเดิมนะครับที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแฮชแบ็ก ห้า ประตู คอนเซปต์งานออกแบบดีไซน์ภายนอกนะครับ มาจากแนวคิด Timeless Japanese Futurist ซึ่งการออกแบบชุดไฟหน้านะครับ ก็ยังคงเป็นแบบ V-Motion คล้ายกับ Nissan เอ็น เซเว่น พร้อมโลโก้ Nissan แบบเรืองแสง ส่วนช่องรับอากาศด้านล่างนะครับ ยังคงเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ถัดมาที่เส้นสายตัวถังด้านข้าง มีการออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจจากดาบคาตานะ ส่วนล้ออลลอยและไฟท้ายนะครับ จะมีความแตกต่างกัน สาม รุ่นย่อย ซึ่ง Nissan Leaf นะครับ มีรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่น S Plus รุ่น เอส วี Plus และรุ่น Premium Plus โดยรุ่น S Plus นะครับ จะเป็นล้ออลลอยลายเตาหมูกระทะขนาด สิบแปด นิ้ว ไม่มีราวหลังคา และชุดไฟ แอล อี ดี ท้ายนะครับ จะเป็นชุดไฟคู่วางตามแนวนอน ส่วนรุ่น เอส วี Plus และรุ่น Premium จะมีการตกแต่งภายในที่ดีกว่านะครับ รวมถึงได้ล้ออลลอยรูปตัว X หลังคาก็จะเป็นหลังคากระจกพาโนรามิก ซึ่งหลังคากระจกพาโนรามิกของ Nissan Leaf นะครับ ก็มีการใช้เทคโนโลยี Electrochromic หรือ e-dimming ที่จะเปลี่ยนความทึบของกระจกตามความแรงของแสง พร้อมเคลือบสารป้องกันอินฟราเรดเพื่อลดความร้อนจากแสงแดด ส่วนชุดไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบแนวตั้ง สาม แถว และแนวนอนอีก สอง แถว และการตกแต่งภายในที่ดีกว่า โดยมิติตัวถังของ Nissan Leaf Third Generation นะครับ จะมีขนาดความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพ พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ซี ดี และ ศูนย์จุดสองหก ซี ดี ตามรุ่นย่อย บูธของ Honda นะครับ เนื่องจาก Honda ได้สัญญาแล้วว่าอาจจะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda Super One อี วี รถยนต์ไฟฟ้าคอมแพคขนาดเล็กที่มีลูกเล่นเด็ดๆมากมาย โดยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด ออกแบบมาเพื่อยกระดับการเดินทางในชีวิตประจำวัน และการขับขี่ที่สนุกสนาน จากการจำลองเกียร์ เจ็ด สปีด และ Active Sound Control รวมถึงมีการติดตั้ง Boost Mode ที่จะเพิ่มพละกำลังการขับเคลื่อนของรถยนต์เต็มสมรรถนะ จะมีการเปิดตัวรุ่นผลิตจริงนะครับ ต้นปี สองพันยี่สิบหก เร็วกว่า Honda Zero Series ที่เปิดตัวออกมาก่อนนะครับสำหรับรถยนต์คอนเซปต์และในส่วนของ suv สำหรับ Honda Zero Series ที่ตอนแรกนะครับใช้ชื่อว่า Space Hub แล้วเปลี่ยนมาเป็น Space ตอนนี้เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ก็เป็นชื่อ Honda Zero Alpha ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เคยมาโชว์ตัวในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้า สอง รุ่นนี้นะครับก็อาจจะมาโชว์ตัวในไทย เพื่อเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้ ที่บูธของ Mazda นะครับ รอบนี้ก็น่าจะได้เวลาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกับซีดานไฟฟ้าอย่าง Mazda ซิก อี ซึ่งความน่าสนใจของ Mazda ซิก อี นอกจากจะเป็นการนำแพลตฟอร์มของ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด บวกกับการพัฒนาช่วงล่างในรูปแบบของ Mazda ก็ยังมีความน่าสนใจอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Standby จากระยะไกล การตอบโต้ด้วยเสียงจากภายนอกของรถ ซึ่งอย่างในคลิปตัวอย่างนะครับ จะเป็นการสั่งในการเปิดฝาท้ายของรถผ่านคำสั่งเสียง ระบบ Face ไอ ดี จดจำใบหน้า ซึ่งจะมีการ sync การตั้งค่ากว่า เจ็ดสิบ รายการ โดยติดตั้งในตำแหน่งเหนือพวงมาลัย ซึ่งเมื่อทำการสแกนใบหน้าแล้วนะครับ จะมีการปรับตำแหน่งต่างๆ ตามค่าที่เจ้าของใบหน้านั้นนะครับ ได้ setting เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งเบาะนั่ง ตำแหน่งของกระจกมองข้าง ติดตั้งแท่นชาร์จ wireless กำลังไฟ ห้าสิบ วัตต์ที่คอนโซลกลาง รวมถึง Mazda อี แซด ซิก รุ่นนี้นะครับ ก็ยังให้สปอยเลอร์หลังปรับไฟฟ้ามาด้วย ส่วน suv ไฟฟ้าอย่าง Mazda ซี เอ็กซ์ ซิก อี หรือ Mazda อี ซี หกสิบ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วว่าจะมีการนำมาจำหน่ายในประเทศไทยในอนาคตแน่นอนนะครับ ส่วนในงาน Motor Expo ปีนี้จะมีการนำเข้ามาโชว์ตัว เพื่อเรียกน้ำย่อยให้กับแฟนๆชาวไทยหรือไม่ อันนี้ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนะครับ ถัดลงมาที่บูธของ Volvo ซึ่งในประเทศไทยนะครับ ก็เพิ่งเปิดตัวซีดานไฟฟ้าที่ออปชั่นครบที่สุดอย่าง Volvo อี เอส เก้าสิบ ไป ในราคาเพียง สอง ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ซึ่งอาจจะมาช้ากว่าคู่แข่งอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz หรือแม้กระทั่ง Audi แต่ก็อาจจะมีเรื่องของความสดใหม่ที่ทาง Volvo ให้มานะครับถัดมาที่บูธของ XPeng ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็เห็นมีรถ เอ็ม พี วี ไฟฟ้าอย่าง XPeng เอ็กซ์ ไนน์ รุ่นย่อยใหม่วิ่งทดสอบในประเทศไทย ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวโมเดลใหม่นะครับ ที่จะเข้ามาเปิดตัวในประเทศไทยในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้ ถัดมาก็จะเป็นบูธของ Geely แน่นอนครับที่เราเพิ่งพูดไปหมาดๆว่ามีการเปิดจองสิทธิ์กันแล้วสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กอย่าง Geely อี เอ็กซ์ สอง และถึง Geely อี เอ็กซ์ สอง นี้จะเปิดตัวช้ากว่าคู่แข่งพอสมควร แต่ไฮไลท์เด่นๆของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ก็มีอยู่มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีรูปแบบเดียวกับรุ่นพี่อย่าง Geely Galaxy อี เอ็กซ์ ไฟว์ หรือ Geely เอ เอ็กซ์ ไฟว์ โดยเป็นการใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าอัจฉริยะ eleven in one จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวพละกำลัง เจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจาก ซี เอ ที แอล ขนาด สามสิบจุดหนึ่งสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี หรือ สามร้อยสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน ซี แอล ที ซี ส่วนรุ่น เอ็กซ์ เท็น Range นะครับ จะมากับมอเตอร์เดี่ยวพละกำลัง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขนาด สี่สิบจุดหนึ่งหก กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี หรือ สามร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรนะครับ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งถึงแม้จะเป็นระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าอัจฉริยะ eleven in one เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพละกำลังก็ต่างกับรุ่นพี่อย่าง Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ อยู่ดี และในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ทาง Geely อี เอ็กซ์ สอง นี้ก็ใช้แบตเตอรี่จาก ซี เอ ที แอล นะครับ ต่างจาก Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ ที่ใช้ Aegis Short Bed Battery ในส่วนของการชาร์จนะครับ เคลมการชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบ นาที รองรับ วี ทู แอล อยู่ที่ สามจุดสาม กิโลวัตต์ ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ และระบบความปลอดภัยแบบครบครัน ส่วนเรื่องของงานออกแบบดีไซน์นะครับสำหรับ Geely อี เอ็กซ์ สอง ก็มีการดีไซน์ที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าทรงหยดน้ำแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล โดยในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็ยังคงเป็นแบบปิดทึบประดับโลโก้ Geely พร้อมกล้องหน้า แต่ในส่วนของช่องรับอากาศด้านหน้านะครับ ก็แตกต่างจากรุ่นพี่อยู่บ้างนะครับ โดยไม่ใช่แบบ Adaptive ส่วนดีไซน์ตัวถังนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการออกแบบเสาและหลังคาเป็นสีดำรวมไปถึงกระจกมองข้าง เส้นสายตัวถังแบบเรียบหรูและมือจับประตูแบบสอด เสริมกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ด้วยโครเมียมที่ชายประตู ส่วนล้ออลลอยนะครับ ก็จะติดตั้งมาในขนาด สิบหก นิ้ว และด้านท้ายนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์หลัง พร้อมครีบฉลาม และไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ที่ติดอยู่ที่หน้าต่างกระจกบานหลัง ชุดไฟ แอล อี ดี แยกซ้ายขวา คั่นกลางด้วยคำว่า Geely และอาจจะไม่ถูกใจบางคนนะครับ ตรงที่เหมือนจะไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ ซึ่งมิติตัวถังของ Geely อี เอ็กซ์ สอง นี้นะครับ จะมีขนาดความยาวอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนของดีไซน์ภายในนะครับ ก็เป็นสไตล์ Geely ที่จะเน้นถึงความหรูหรา โดยฝั่งคนขับนะครับ จะมาพร้อมจอควบคุมขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ที่ฝังอยู่บนคอนโซลหน้า พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สอง ก้าน ทรง D-shape ถัดมานะครับ ก็จะมีการติดตั้งจอกลาง โดยจอกลางนะครับ ขนาดถึง สิบสี่จุดหก นิ้ว และในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ก็จะมีช่องแอร์ Wireless Charger ปุ่มควบคุมต่างๆ พร้อม knob เกียร์ ลาย Diamond Cut ถัดลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำ และช่องเก็บของ ส่วนอุโมงค์ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่องไว้ของและพอร์ต ยู เอส บี ฝั่งของผู้โดยสารตอนหน้านะครับ แล้วก็แผงประตูมีการฉลุลาย พร้อมติดตั้งไฟ ambient ส่วนเก๊ะหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบลิ้นชัก ด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องแอร์หลังมาให้ พร้อมพอร์ต ยู เอส บี Type A โดยเบาะที่นั่งผู้โดยสารนะครับ จะเป็นเบาะพร้อมรูระบายอากาศ และระบบปฏิบัติการนะครับ ก็จะเป็น Flyme Auto พร้อมระบบเสียง Flyme Sound นะครับ จาก Meizu ซึ่งในเรื่องระบบความบันเทิงพร้อมระบบเสียงของ Geely นะครับ หลายๆคนที่เผลอไปลองนะครับ ก็ติดใจและตัดตัวเลือกอื่นได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ในส่วนของ Chery Omoda and Jaecoo ในงาน Motor Expo ปลายปีนี้นะครับ ก็อาจจะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า Plug-in Hybrid อย่าง Omoda ซี ไนน์ เอช เอส เอส รวมถึง Omoda ซี ไฟว์ เอช อี วี และ jaecoo ไฟว์ เอช อี วี และอาจจะมีการมาโชว์ตัวนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ สอง รุ่น ทั้ง Omoda ซี ไฟว์ เอฟ แอล และ Omoda ซี สาม บี อี วี หรือ Omoda โฟร์ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเรียกกระแสให้กับคนไทยได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งก็อาจจะเป็นการประกาศการเข้าสู่ยุคใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนในแบรนด์ Omoda และที่เราสะดุดนะครับ ก็เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้า Omoda ซี ไฟว์ โฉมนี้สำหรับในจีน เป็นโฉมใหม่ของรุ่น Plug-in Hybrid แต่ในไทม์ไลน์นี้นะครับกลับเป็นในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าล้วน และเขียนกำกับชัดเจนนะครับว่าเป็น บี อี วี ส่วนบูธของ จี เอ ซี Aion และ Hyptec ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวนะครับว่าจะนำรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ รุ่นไหนมาโชว์ตัวบ้าง แต่ที่จีนนะครับมีการแง้มเรื่อง Hyptec ในประเทศไทย ซึ่งส่วนตัวคาดว่าน่าจะนำ Hyptec เอช แอล มาโชว์ตัวนะครับ แต่อาจจะยังไม่ได้มาเปิดตัวในประเทศไทย ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจและมีฟังก์ชันต่างๆ ตอบโจทย์ความสะดวกสบาย รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่ติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้า จี เอ ซี รุ่น Flagship ที่จะมาเทียบเคียงกับคู่แข่งแบรนด์อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Denza เอ็น ไนน์ Deepal เอส ศูนย์ เก้า Zeekr ไนน์ เอ็กซ์ และรุ่นอื่นๆในประเทศจีน ซึ่ง Deepal เอส ศูนย์ เก้า แล้วก็ Zeekr ไนน์ เอ็กซ์ นะครับ อาจจะยังไม่มาประเทศไทยง่าย เนื่องจากเพิ่งจะมีการเปรยสเปคในประเทศจีนเท่านั้น โดยไฮไลท์เด่นๆของ Hyptec เอช แอล นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่และการชาร์จจะมาพร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ห้า ซี โดยสามารถชาร์จได้ระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง วินาที และระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ จี เอ ซี จี เอส ดี สำหรับความหรูหราของ Hyptec เอช แอล ที่จะเป็น flagship รถยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์นะครับ จะเป็นการประสานความงามแบบตะวันออกและตะวันตกจากทีมงาน จี เอ ซี Advanced Design Los Angeles ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด Hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND